สวัสดีค่ะแม่ๆทุกท่าน เนื่องจากเมื่อวานคนโตนะคะ ไม่ยอมทานข้าว บ้าน เด็กบ้านไหน ลูกบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างอะคะ ช่วยแนะนำ แม่มือใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะ มาลุ้นกันค่ะ ว่าเขาจะทานไหม เมื่อวานไม่ยอมทานนะคะ คนโต วันนี้มาลุ้นกันค่ะ ว่าเขาจะทานข้าวไหม เมื่อวานพ่นออกหมดเลยนะคะ คนนี้ คุณแม่ท่านไหนบ้านไหนมีประสบการณ์รบกวน แนะนำใต้คอมเมนต์นะคะ ด้วยค่ะว่า มันเป็นปกติไหมที่เขาไม่ยอมทาน เมื่อวานนี้คือต่อต้านเลยค่ะ พ่นออกหมดเลยคนโตเมื่อวาน นี่คนเล็กนะคะ คนเล็กเมื่อวานทานค่ะ อันนี้น้องน้อยเมื่อวานทานค่ะวันนี้ก็ทาน โอเค ผ่าน แต่เมื่อวานคนโตคนนี้ค่ะ คนโต พี่คนโตนี่ไม่ยอมทานเมื่อวาน วันนี้เมื่อกี้โอเคค่ะ ได้อยู่ เดี๋ยวลองอีกสักคำหนึ่งนะคะ คำที่สอง ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค เอาวันนี้ทานนะคะ เมื่อวานนี้คือต่อต้านมากไม่ยอมทาน แต่ว่าไม่ได้อัดวิดีโอค่ะเมื่อวานก็คิดว่า จะทาน เอ๊ะวันนี้หรือว่าเป็นเพราะ ถ่ายค่ะ เขาชอบกล้อง <laughs> ชอบกล้องแล้วลูก ชอบถ่ายแล้วลูก ทานก่อนลูก มัมก่อนลูก มัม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  มัมค่ะมัม หนูทานนะลูก พอต่อไปหนูต้องทานข้าวทาน อะไรหลายๆอย่าง เป็นผักเป็นข้าว เป็นปลาเป็นหมู หนูต้องทานนะลูกนะ ทานลูกทาน เร็วคนเก่งอะ คนเก่ง ทานข้าวเร็วลูก วันนี้ก็ พอทานบ้างนะคะ แต่ว่าถือว่าไม่เหมือนวันแรกนะคะ วันแรกนี่ถือว่าโอเคอยู่ เมื่อวานวันที่2วันนี้วันที่3ค่ะ ไม่ค่อยทานนะคะคนโต รบกวนแม่ๆผู้มีประสบการณ์นะคะ ให้คำแนะนำใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ว่าเป็นปกติไหมที่เด็ก ไม่ทานข้าว กลืนลูกกลืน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 ค่ะกลืนแล้วคนเก่งกลืนกลืน กลืนลูกกลืน อ่ะกลืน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  แม่แม่ท่านไหนมีคำแนะนำนะคะรบกวน ฝาก แนะนำให้ด้วยนะคะฝาก จะได้นำมา เป็นแม่มือใหม่ค่ะ เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นปกติของเด็กบ้านอื่นไหม มีบ้างไหมคะเด็กที่แบบไม่ค่อยทานข้าว วันนี้วันที่3นะคะ ของการทานข้าว วันนี้ คนเล็กเหมือนจะไม่ค่อยทานนะคะวันนี้ เพราะอะไรไม่ เงียบเลยเงียบไม่เอาไม่เอาไม่เอา เมื่อวานคนโตไม่ทานวันนี้คนเล็กนะคะเริ่มงอแงเริ่มเหมือนไม่ค่อยอยากทาน เงียบลูกเงียบเงียบเงียบ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง คงต้องให้นมแล้วนะคะเอาไว้ เท่านี้ก่อนแล้วกันค่ะเพราะว่าเดี๋ยว น้องงอแงนะคะ น้องไม่ยอมทานข้าว กลืนลูกกลืน ลอง ลอง ลองดู สงสัยต้องให้นมแล้วล่ะค่ะ เมื่อวานคนโตนะคะ วันนี้คนเล็ก ถ้าหากว่าแม่ๆท่านไหนที่มีประสบการณ์นะคะ รบกวนสอบถามคำแนะนำต่างๆ เข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ เด็กงอแงแล้ว บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้พวกเด็กๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆค่ะ และแม่มือใหม่ค่ะ แม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่งอแงค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ